สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta อีกแล้ว ตื่นเช้ามาก็มาทานข้าวด้วยกันค่ะ นี่คืออโวกาโด แล้วก็อันนี้ก็เป็นผัดหมี่ที่เหลือ ผัดหมี่แล้วก็มีต้มยำ มาทานด้วยกันนะคะ อโวกาโดนี่ Waruta ชอบทานมากเลยค่ะ เนื่องด้วยว่า บำรุงสมองค่ะ เพราะว่าพอแก่ตัวแล้ว แล้วมันเริ่มแบบ หลงหลงลืมลืม ทำอะไรไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็ลืม แล้วพอมันลืมบ่อยๆ เดี๋ยวจะกลายมาเป็นอัลไซเมอร์ กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวว่านานไปจะจำชื่อตัวเองไม่ได้ ก็เลยทุกคลิปจะพยายามย้ำว่านี่ชื่อ Waruta นะคะ ก็เลยต้องมาทานอโวกาโด แล้วก็จะพยายามทานไข่ด้วยค่ะ พวกนี้จะเป็นอาหาร เขาเรียกว่าบำรุงสมอง แต่ยังไงก็ นะคะ เรื่องของสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ นี้ค่ะ เนื้อของเขาสวยมากๆเลยค่ะนี่ Waruta ซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ 5 ลูก 2 ยูโร 5 ลูก 2 ยูโร นี่ก็คิดเป็นเงินไทยก็ถ้าตีเป็นเรทอยู่ที่ 1 ยูโรเท่ากับ 36 บาทนะคะ ก็ตกอยู่ที่ 72 บาทค่ะ ตลาดนัด แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อที่ในห้างนะคะ ลูกละ 1 ยูโรกว่าๆเองค่ะ 1 ยูโรกว่าๆก็แพงมากนะคะ แค่ลูกเดียวนะคะ แต่ถ้าไปซื้อที่ตลาดนัดเราได้ 5 ลูกแล้วก็แค่ 2 ยูโรเองค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติของอะโวคาโดเขาจะมี แคลอรี่สูงมาก สำหรับคนที่จะลดน้ำหนักก็ ทานได้แค่ซีกเดียวนะคะ ทั้งลูกก็ไม่ได้เพราะว่าเขามีแคลอรี่สูงมากๆเลยค่ะ เต็มปากเต็มคำ มาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าค่ะ เพิ่งตื่นนอน แล้วก็เพิ่งไปสวดมนต์เมื่อกี้เสร็จแล้วก็มาทานข้าวนี่แหละค่ะ ทานเสร็จก็จะทำกับข้าวให้แฟนแล้วก็ให้ลูกกินค่ะ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน ไม่ค่อยมีความคิดเรื่องทำกับข้าวเลยค่ะ Waruta จะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เป็น และเป็นคนคนเดียวในครอบครัว ที่ไม่มีใครอยากให้เข้าครัว เป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็น เวลาจะทำอะไรก็บอกว่าออกไปเถอะ ออกไปทำอะไรก็ไปเถอะ อย่ามายุ่งในครัว แล้วตอนที่ Waruta ทำข้าวนะคะ จะไม่มีใครที่เขาเรียกว่า เชื่อมั่นในฝีมือเรา ไม่มีเลยค่ะ ทุกคนในครอบครัวพี่น้องทุกคนบอกไปไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำให้กินว่าประมาณนั้น แต่พอมาอยู่ที่นี่ชีวิตที่นี่เราต้อง ต่อสู้และดิ้นรน จากที่เราทำไม่เป็นเราต้องมาเรียนรู้ และ Waruta เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เป็นสูตร อันนี้ 250 อันนี้ 350 กรัม อะไรประมาณนั้นคือไม่ชอบ แล้ว Waruta จะทำอะไรทุกอย่างที่มันออกมาจากหัวเราเอง เราอยากจะใส่อะไร เราอยากจะผัดอะไร เราก็ใส่ลงไปแบบนั้น รสชาติแบบไหนที่เราชอบใจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำแบบนั้น แล้วก็ถามแฟนกับถามลูกสาวว่า ทานได้ไหม ก็บอกว่าอร่อยดีนะ และบางทีก็เอาไปให้แม่ย่าด้วย แล้วแม่ย่าบอกว่าอร่อยนะ เธอใช้สูตรอะไรหรอ เธออะไรแบบนี้มี เพราะว่าฝรั่งเขาจะมีอะไรก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นสเต็ป เป็นมีรูปแบบนะคะ Waruta บอกว่าไม่ต้องมาถามสูตรนะ เพราะว่าสูตรมันนะ <laughs> มันไม่มีอยู่ในสมอง มันแค่อยากจะทำอะไรก็ใส่ลงไป แล้วก็ที่สำคัญ เรามีอะไรเราก็ใส่อันนั้นลงไปค่ะ แค่นั้นเองของ Waruta นะคะ แต่ลูกกับสามีทานได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ อะโวคาโด บ้านเราตอนนี้ก็ปลูกกันเยอะแล้วนะคะ อีกหนึ่งซี่ค่ะ แต่เม็ดเขาใหญ่มากเลยนะคะ แต่เม็ดของอะโวคาโด Waruta ก็กินนะคะ เพราะว่า เนื้อของเขามีประโยชน์มาก แล้วเมล็ด ของเขาจะมีประโยชน์มากกว่า เนื่องด้วยว่า เมล็ดของเขาเขาจะรวบรวมสารอาหารทั้งหมด เพื่อที่จะมากลายเป็นต้นอะโวคาโด ฉะนั้นสารอาหารทุกอย่างจะอยู่ในนี้ค่ะ ลองดูนะคะ เอาเมล็ดอะโวคาโดหั่นสดๆและเคี้ยวกินเล่น จะช่วยในเรื่องของการปรับความสมดุลของร่างกาย และจะช่วยในเรื่องของข้อต่างๆเราด้วยนะคะ แล้วก็หรือบางทีหั่นบางๆนะคะ และเอาไปตากแดด เอามาทำเป็นน้ำชาดื่มค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ Waruta เวลากินแบบนี้ก็จะเก็บเอาไว้ค่ะ น้ำชาที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นมาจากอย่างนี้แหละค่ะ หั่นเก็บเวลาหน้าหนาวเราก็ เอามาทำน้ำชาได้ แล้วก็ตากลมก็ได้นะคะ ตากแดดก็ได้ ที่เมืองไทยก็ตากแดดก็จะแห้งไวและเก็บใส่กระปุกไว้นะคะ ปิดให้สนิทนะคะ แล้วเอามาใส่ในน้ำร้อนเทอยู่ในน้ำร้อนเทร่วมกันนะคะ ทิ้งไว้ปิดฝานะคะ ประมาณสัก 3-4 นาที แล้วสีของเขาจะออกมาเป็นสีเหมือนกับ สีน้ำชา เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ กลิ่นหอมมาก อโรมาสุดๆ แนะนำเลยค่ะ เมล็ดอะโวคาโด อร่อยมากเลยค่ะ ก็ก่อนอื่น Waruta ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะ ที่มากดติดตามในช่อง Waruta in Germany นะคะ เป็นชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มาอยู่เมืองนอก แล้วก็มาใช้ชีวิตแบบนี้แหละค่ะ ที่เห็นแบบนี้ ชีวิตที่มันเรียบง่าย ที่มันไม่มีอะไรมากมาย ทุกๆที่นะคะ เราก็ต้องสู้ อยู่ที่ไหนเราก็ต้องสู้ การที่เรามาเป็นเมียฝรั่ง เราไม่ใช่ว่ามาเป็นมาดาม มาเป็นคุณนาย แต่ชีวิตเราต้องสู้ไปด้วยกัน สู้ไปกับเขาค่ะ แล้วเมื่อเราสู้กันไปนะคะ เราก็สร้างกำลังใจให้กันและกัน รวมทั้งสร้างกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่มาติดตามช่อง Waruta in Germany แล้วก็ทุกๆท่านที่ติดตามช่องชีวิตเรียบง่าย Waruta ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย